รู้ไหมคะว่าทุกวันที่ 19 พฤศจิกายนของทุกปีเนี่ยเป็นวันส้วมโลกค่ะที่ตั้งขึ้นโดยองค์การสหประชาชาติ เพื่อตอกย้ำเรื่องความสำคัญต่างๆของห้องส้วมที่ไม่เพียงแต่จะส่งผลต่อเรื่องสุขอนามัยของทุกคนนะแต่ยังส่งผลกระทบต่างๆต่อระบบเศรษฐกิจอีกด้วยค่ะ วันนี้ ceemeagain นะคะจะพาทุกคนไปย้อนดูกำเนิดของส้วมโลก วิวัฒนาการของส้วมว่ากำเนิดบนโลกนี้ได้ยังไง และประเทศไหนล่ะคะที่เป็นประเทศแรกที่มีส้วมใช้ ห้องส้วมนี้ถือเป็นสิ่งที่บ่งบอกอารยธรรมของมนุษย์นะคะ มนุษย์เรารู้จักการใช้ส้วมมาตั้งแต่ 5,000 ปีก่อน ซึ่งห้องน้ำแห่งแรกที่พบนั้นเจอในเมืองโบราณโมเฮนโจดาโรของเผ่าฮารัปปันค่ะ ที่ตั้งอยู่บริเวณลุ่มน้ำสินธุ ปัจจุบันคือปากีสถานค่ะ เผ่าฮารัปปันเนี่ยนะคะเป็นชาติแรกที่มีหัวคิดก้าวไกลกว่าใครเลย เพราะว่ามีการวางผังเมืองเป็นระบบเจ้านะ จัดทำระบบส่งน้ำรวมถึงระบบระบายของเสียภายในเมืองส้วมฮารัปปันนั้นนะคะจะทำจากอิฐทรงสี่เหลี่ยม ซึ่งเชื่อมต่อกับระบบระบายน้ำแต่เนื่องจากสมัยก่อนยังไม่มีท่อส่งน้ำค่ะ เวลาถ่ายเสร็จก็จะตักน้ำราด จากนั้นของเสียก็จะไหลจึ๊ดๆๆลงไปที่ท่อระบาย ไปที่ระบบรวมน้ำเสียส่วนกลางก่อน จากนั้นก็จะปล่อยทิ้ง ลงแม่น้ำไปค่ะเรื่องของระบบระบายน้ำเนี่ยนะคะเพิ่งเริ่มพัฒนาในสมัยกรีกโรมันค่ะทุกคนคิดค้นระบบท่อประปาขึ้นมาด้วยการฝังท่อที่ทำจากดินเหนียวเอามาเผาไฟต่อมาจากแม่น้ำหรือแหล่งน้ำบนที่สูงส่งเข้ามาในเมืองตามตำแหน่งต่างๆเพื่อให้ชาวเมืองเอาไปใช้อุปโภคบริโภคได้ฟากของชาวโรมันเนี่ยสร้างห้องน้ำไว้เหนือลำธารที่ไหลเพื่อระบายน้ำเสียแต่ห้องน้ำโรมันเนี่ยจะเป็นห้องน้ำสาธารณะแบบใช้งานรวมกันค่ะตัวส้วมจะมีลักษณะเป็นม้านั่งที่มีรูตรงกลางเป็นแถวแถวแถวสำหรับนั่งทำธุรกิจของตัวเองนะคะความฉลาดก็คือเขาวางห้องส้วมเอาให้ตั้งติดกันกับห้องอาบน้ำทำให้ใช้น้ำจากการอาบน้ำเนี่ยมาช่วยชำระของเสียในห้องส้วมส่งน้ำเสียไปยังระบบท่อระบายน้ำขนาดใหญ่ต้องบอกว่าห้องน้ำในสมัยโรมันเนี่ยนะคะเป็นแบบสาธารณะแล้วก็มีขนาดใหญ่โตมากคนเข้ามาใช้เงินก็เยอะมากๆนั่นจึงทำให้คนส่วนใหญ่ใช้ห้องน้ำเป็นสถานที่พบปะสังสรรค์ซะเลย <laughs> อย่างนี้ก็มีนะ จุดเริ่มต้นของห้องน้ำสมัยใหม่เกิดขึ้นได้ยังไงล่ะคะ ห้องน้ำเองก็มีวิวัฒนาการตามยุคสมัยแหละ แต่เทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งยุคที่สำคัญที่มีบทบาทกับส้วมสมัยใหม่ก็คือ ยุคศตวรรษที่ 18 เขามีการนำนวัตกรรมที่เราใช้กันทุกวันนี้ ซึ่งมีจุดเริ่มต้นมาจากยุคนี้ ตอนนั้นค่ะส้วมส่วนใหญ่เป็นห้องส้วมซึมค่ะ ซึ่งมีปัญหาเรื่องกลิ่น กลิ่นไม่พึงประสงค์ลอยมาตามลมเลยนะคะ ทางช่างทำนาฬิกาชื่ออเล็กซานเดอร์คัมมิงก็เลยปิ๊งไอเดียประดิษฐ์ท่อทรงโค้งๆขึ้นมา เอาไปติดใต้โถส้วมค่ะ เพื่อทำหน้าที่ขังน้ำไว้ก่อนนิดนึงเพื่อไม่ให้กลิ่นจากบ่อเกรอะรวมถึงสิ่งปฏิกูลไหลย้อนกลับมาให้ดม ซึ่งคนไทยเรียกท่อที่เขาประดิษฐ์ขึ้นมาว่าคอห่านไงคอห่านนึกออกไหมซึ่งส้วมต่างๆในปัจจุบันนี้ก็ยังใช้หลักการนี้แม้จะผ่านมาหลายร้อยปีก็ตามจริงๆก็ควรจะใส่นวัตกรรมเข้าไปเพิ่มบ้างเนาะแต่ว่ากว่าส้วมแบบนี้จะใช้งานแพร่หลายเอิกกระเริกนะคะเป็นกลางศตวรรษที่ 18 ไปแล้วค่ะเนื่องจากการผลิตโถสุขภัณฑ์ที่มากขึ้นทำให้ห้องน้ำมีราคาไม่แพงและก็เข้าถึงได้สำหรับคนทั่วๆไปนั่นเองอีกคนหนึ่งที่ต้องยกเครดิตให้เขาเลยก็คือโทมัส คราเปอร์ช่างประปาในลอนดอนที่ได้คิดค้นระบบชักโครกขึ้นมาค่ะโดยใช้หลักของการลักน้ำพัฒนา ball cock ซึ่งเป็นกลไกการเติมน้ำเข้าไปในถังด้านหลังชักโครกนึกออกไหมเมื่อเราใช้น้ำปริมาณมากพอก็จะปล่อยลงไปจนเกิดการดูดสิ่งสกปรกตามลงไปกับน้ำด้วยนะคะให้หายลงไปในท่อพริบตาค่ะนวัตกรรมที่ถูกใจคนส่วนใหญ่ก็คือโถสุขภัณฑ์ที่มาพร้อมระบบฉีดก้นในตัวของญี่ปุ่นอันนี้นี่บันเทิงมากนะคะซึ่งพัฒนาขึ้นโดยโตโต้บริษัทสุขภัณฑ์ชื่อดังของญี่ปุ่น ในยุคนั้นนะมีการพัฒนาโถส้วมและระบบเป่าลมแล้วจ้ะโดยโตโต้ก็เลยนำเข้าสินค้าเข้ามาขายในญี่ปุ่นพุ่งเป้าที่กลุ่มโรงพยาบาลก่อนแต่ด้วยข้อจำกัดด้านการใช้งานค่อนข้างลำบากใช้งานยังยากอยู่โตโต้ก็เลยอัดเงินเข้าไปอีกค่ะในการลงทุนวิจัยแล้วก็พัฒนาอีกพัฒนาเข้าไปจนกลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่ชื่อ Washlet ขึ้นมาในปี 1980 นั่นก็คือการฉีดน้ำที่สามารถติดตั้งในโถสุขภัณฑ์ด้วยการรวมฟังก์ชันของโถฉีดชำระแบบยุโรปซึ่งเป็นอ่างล้างหน้าชนิดหนึ่งค่ะเข้ากับฝารองนั่งชักโครกแบบไฟฟ้าพร้อมแบบไป study จริงจังนะกับองศาการพุ่งของน้ำฉีดน้ำรวมไปถึงการปรับปรุงอุณหภูมิของน้ำให้อุ่นพอดีก้นนะคะไม่ร้อนหรือเย็นเกินไปพอออกมาขายก็คือ popular ไปทั่วโลกเลยค่ะ แล้ววิวัฒนาการส้วมไทยล่ะคะส้วมไทยเกิดขึ้นเมื่อไหร่มีนวัตกรรมใดเกิดขึ้นบ้างคนไทยเนี่ยนะคะเริ่มใช้ส้วมที่พบหลักฐานมาก็ตั้งแต่สมัยสุโขทัยค่ะทุกคนซึ่งนักประวัติศาสตร์ค้นพบหลักฐานที่เรียกว่าโถส้วมสุโขทัยซึ่งขุดพบส้วมในลักษณะเป็นแผ่นหินสี่เหลี่ยมใหญ่ช่องรับการถ่ายหนักอยู่ตรงกลางด้านหนึ่งมีร่องรองรับน้ำปัสสาวะไหลลงหลุมโดยการถ่ายเบาหนักนั้นจะแยกไปคนละทางไม่ให้ปนกันป้องกันไม่ให้เกิดกลิ่นเหม็นนะคะคาดว่าส้วมนี้นะคะทำขึ้นเพื่อใช้ในเขตพระราชฐานสำหรับกษัตริย์และเจ้าขุนมูลนายเท่านั้นตามข้อมูลของลาลูแบร์ราชทูตฝรั่งเศสในสมัยพระนารายณ์นะคะเรียกห้องส้วมว่าที่ลงบางคนหรือห้องบางคนซึ่งจะใช้วิธีถ่ายลงในภาชนะจากนั้นก็จะมีข้ารับใช้นะคะเอาสิ่งปฏิกูลนะไปทิ้งส่วนชาวบ้านทั่วไปก็ยังไม่ได้รับอนุญาตให้สร้างส้วมไว้ในที่พักส่วนตัวเด้อคนส่วนใหญ่ก็เลยเลือกไปถ่ายตามทุ่งหรือใกล้แหล่งน้ำเพื่อให้ทำความสะอาดได้ง่าย ฟังแบบนี้แล้วกลัวงูจังเลยเนาะข้ามมาในสมัยรัตนโกสินทร์นะมีการค้นพบข้อมูลในพระราชพงศาวดารในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชค่ะว่ามีการสร้างพระบังคนในพระราชวังเพื่อความปลอดภัยเวลายามค่ำคืนต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 5 พระองค์ก็โปรดให้สร้างพระราชวังดุสิตขึ้นแล้วก็ทรงใช้ส้วมชักโครกตามวัฒนธรรมยุโรปเลยค่ะในสมัยรัชกาลที่ 4 ถึงรัชกาลที่ 5 ประชาชนทั่วไปยังไม่นิยมสร้างส้วมในบ้านตัวเองสักเท่าไหร่ใช้วิธีขับถ่ายตามที่สาธารณะตามตรอกซอกซอยคูคลองทำให้ที่ต่างๆคือแบบ กอง ส่งกลิ่นเหม็นจังเลยแล้วก็เป็นสาเหตุของ โรคระบาดค่ะในปีรศ116 พุทธศักราช 2440 รัฐบาลก็เลยได้จัดตั้งกรมสุขาภิบาลจัดสร้างส้วมสาธารณะขึ้นเป็นครั้งแรกสมัยนั้นเรียกว่าเวชสาธารณะตั้งอยู่ตามตำบลต่างๆในกรุงเทพพร้อมออกพระราชกำหนดขึ้นมาเลยค่ะเป็นสุขาภิบาลกรุงเทพรศ116 นะคะมีผลบังคับให้คนไทยทุกคนต้องขับถ่ายในส้วมนะจ๊ะ ส้วมสาธารณะนี้ตั้งอยู่ในย่านการค้าที่มีผู้คนเยอะคับคั่งเลยค่ะเช่นถนนเจริญกรุงถนนบำรุงเมืองถนนเฟื่องนครตามชุมชนวัดทั้งบริเวณรอบวัดสถานที่ราชการโรงพักโรงพยาบาลมีกันเกลอะเลยค่ะการใช้ส้วมด้านในก็เป็นส้วมแบบถังเทมีผนังกั้นด้านล่างเจาะรูค่ะเอาไว้ให้นั่งขับถ่ายไปยังถัง เสร็จลงไปในถังสำหรับรองรับอุจจาระซึ่งจะมีบริษัทที่ได้รับสัมปทานจากรัฐด้วยนะคะอย่างบริษัทชื่อสะอาดหรือบริษัทออนเหวงเป็นผู้ทำหน้าที่ในการจัดการเก็บและบรรทุกถังบรรจุอุจจาระและก็เปลี่ยนถ่ายถังใหม่แบบนี้ทุกวันเลยค่ะนั่นจึงทำให้คนไทยเริ่มรู้จักวิธีการใช้ส้วมแล้วนะหลังจากออกกฎหมายนี้มาได้10 ปีคนไทยจึงเริ่มสร้างส้วมไว้ในบ้านตัวเองมากขึ้นแล้วค่ะโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยว่าคุณลองมาดูวิวัฒนาการส้วมต่างๆในเมืองไทยกันบ้างไหมช่วงแรกนั้นจะเป็นส้วมหลุมใช้การขุดดินเป็นหลุมด้านบนมีไม้กระดานมาพาดปิดต่อมาคือส้วมถังเทค่ะซึ่งจะใช้การถ่ายลงในถังค่ะพอเต็มยกไปเททิ้งเหมือนเทถังขยะค่ะการควบคุมให้ปลอดภัยต่อการแพร่ของเชื้อโรคหรือทางการก็เลยไม่ส่งเสริมให้ประชาชนใช้ส้วมลักษณะนี้เท่าไหร่ซีว่ามันก็ไม่ค่อย work หรอก ยุคต่อมาก็เลยเป็นส้วมคอห่านหรือส้วมคอหงส์นั่นแหละค่ะประดิษฐ์โดยพระยานครพระรามหรือคุณสวัสดิ์มหากายีอดีตสมุหเทศาภิบาลส้วมคอห่านเนี่ยนะคะเป็นส้วมแบบที่เรานั่งยองๆไปค่ะเมื่อถ่ายทุกเสร็จแล้วเทราดน้ำพรวดเข้าไปนะคะอึก็จะไหลซึมลงไปนะคะในดินหลังๆก็ออกแบบให้ใช้ร่วมกับระบบบ่อเกรอะบ่อซึมทำให้หลายคนเรียกติดปากว่าส้วมซึม ส้วมชักโครกที่เราใช้กันทุกวันนี้นะคะเริ่มนิยมเมื่อไหร่เริ่มนิยมมากขึ้นตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่2ค่ะทุกคนเนื่องจากคนไทยนิยมสร้างบ้านสมัยใหม่มากยิ่งขึ้นใช่ปะคำว่าชักโครกนั้นน่ะสมัยก่อนถังกักน้ำจะออกแบบให้อยู่สูงเหนือที่นั่งเวลาเสร็จกิจนั้นก็ต้องชักคันโยกปล่อยน้ำลงมามีเสียงน้ำดังนะคะก็จึงเรียกว่าชักโครกนั่นเอง ทั้งหมดนี้นะคะคือวิวัฒนาการส้วมสิ่งใกล้ตัวที่หลายคนใช้งานอยู่ทุกวัน แต่ไม่รู้ว่าโหประวัติศาสตร์มันมายังไง แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือ นวัตกรรมมันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยค่ะ ถ้าขาดปัญหาหรือความต้องการในการใช้ แต่วันนี้ก็ใช้ลักษณะส้วมแบบนี้กันมาเป็นหลายทศวรรษหลายศตวรรษกันแล้วเผื่อถ้าเกิดใครดูคลิปนี้แล้ว อยากลุกขึ้นมาพัฒนานวัตกรรมใหม่ ที่ทำให้ส้วมนั้นสะดวกสบายและจัดการกลิ่นได้ดีมากยิ่งขึ้น ก็อาจจะเป็นโอกาสก็ได้นะคะ อย่าลืมติดตามช่อง ceemeagain อย่าลืมกดไลค์กันเอาไว้นะคะ กดสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยมีคลิปใหม่ๆจะได้รู้ค่ะแล้วบ้านคุณใช้ส้วมแบบไหนอยู่คะ เจอส้วมแบบไหนที่ประทับใจกันบ้างไหมคะ คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ